หนักไหมหนักไหม ไม่หนักเป็นถังอลูมิเนียมเลยไม่หนักมาก ถ่ายไปทำส่งผลงาน นี่ของเราเห็นไหม มันมีตัวล็อกอยู่ อ่ะสมมติที่เสร็จเรียบร้อยนะเอาวางสายก่อนวางสายก่อนวางสายเรียบร้อยเอามือจับคอถังไว้คุณนั่งตามนั่งตามพี่เขานั่งตามลุงเขา บิดหูเราไม่ดึงนะยังไม่ดึงนะบิดหูอันนี้ไม่ต้องบิดเอาบิดหมุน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 เลย ขาดเอาให้ขาดเอาให้ขาด ถ้าไป เห็นไหมยังไม่ได้ดึงนะเนี่ยเสีย200แล้ว บิดให้มันขาดก่อนแล้วก็ดึงสลักดึงมาแล้วแล้วปล่อยไป แล้วก็ยืนขึ้น นี่เห็นไหมพร้อมมาจับสาย ท่าเมื่อกี้เลยจับสายก่อนจับสายก่อนจับเลยจับสายเลยนั่นแหละ เราจับสายก่อนจับก้านบีบ แต่ที่ถังแก๊สจุดถังแก๊สฉีดเวลาฉีดตรงนี้ นี่เลย ฉีดไปตรงนี้อย่าไปฉีดเปลวไฟไม่ดับฉีดตรงนี้ฉีดเสร็จแล้วปิดวาล์ว เมื่อกี้อันนี้เปิด อันนี้ปิดก่อนเวลาเข้าเหนือลม เข้าไหนนี่อยู่ที่ทางลม บีบ อ๋อปิดวาล์วแหมอยู่มือเหนือหรือไง เข้านี้เข้านี้เข้านี้อันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลย เจ็บขาเจ็บขา วางวางแบมือแบมือแบมืออย่าค้ำอย่าค้ำกด บีบเบาแต่เวลากดไม่ได้สั้นอย่างนี้นะกดยาวได้ปื้ดไปเลย ต่อ กดยาวปุ๊บทีเดียว ยาวได้โอเค จับให้แน่นไป มันไฟมันเบาไปอ่ะเห็นไหมเห็นไหม อ้าวบีบ เอ้ย ปิดวาล์วปิดวาล์ว เห็นไหมถ้าไฟแรงเรา